สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อค่ะ วันนี้นะคะที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านะคะ ก็อาจจะ ยังไม่คุ้นชิน เอ่อ เชือกนี้คือใครมาจากไหนนะคะ เชือกนี้นะคะชื่อพังแป้งนะคะ พังคือช้างพังเพศเมียนะคะ แม่แม่พังแป้งเนี่ยอายุสามสิบห้าปีนะคะ ตอนนี้อายุสามสิบห้าปี ตกงานเข้าสองปีแล้วนะคะ แม่พังแป้งตอนนี้คือ ตกงานไม่มีงานอย่างเงี้ยค่ะ คือตกงานเนาะ แล้วก็ควานก็ไม่มีรายได้นะคะ ตอนนี้ก็ตกงานเข้าสองปีแล้ว ก็อยากจะพาแม่พังแป้งกลับบ้านนะคะ แต่เนื่องด้วยที่เอ่อไม่มีรายได้เข้าสองปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีค่ารถกลับบ้านเนาะ อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่บ้านนะคะ ก็ หากท่านใดนะคะ เมตตาอยากช่วยค่ารถแม่พังแป้งนะคะ แม่นิดก็จะทิ้งรายละเอียด ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ท่านใดไม่สะดวกคอมเมนต์พี่ๆโทรหาหนูในเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ โทรหาหนูในเบอร์โทรศัพท์ได้เลย ทักหาในไลน์ได้เลยนะคะ แม่พังแป้งเนี่ย เคยเอ่อเสียลูกไปแล้วนะคะหนึ่งครั้ง เอ่อหนึ่งหนึ่งเชือกนะคะ ด้วยไวรัสที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น นะคะ ก็คือไวรัสเฮอร์ปี้นะคะ สมัยนั้นก็คือไม่ทันนะคะ ดูแล น้องไม่ทัน คือไวรัสมันเร็วมากนะคะ ก็ทำให้แม่แป้งเนี่ย เสียลูกไปนะคะ ตอนนี้ แม่พังแป้งก็ตกงานนะคะ อยู่แม่พังแป้งเนี่ยอยู่ชลบุรีนะคะ พี่ๆคะ ไม่มีรายได้เลยนะคะ ก็ คือก็อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่บ้านนะคะ ท่านใดเมตตาอยากช่วยค่ารถแม่พังแป้งนะคะ ตามเอ่อศรัทธาเลยนะคะ พี่ๆขา ตามแต่พี่ๆจะเมตตาแม่พังแป้งเลยนะคะ ก็ มันมันไปต่อไม่ได้ก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่ที่บ้านนะคะ แม่พังแป้งวัย สามสิบห้าปีค่ะ เนี่ย ก็จะแบบ ยังไงดีคือคืออยากกลับบ้านแหละนะคะ พี่ๆดูค่ะ เอ่อคุณปู่บอกว่าจะพากลับบ้านเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่า เอ่อในส่วนของค่ารถ ค่าน้ำมันนะคะ ก็ต้องใช้นะคะ แล้วก็ ในการเคลื่อนย้ายสัตว์ใหญ่ในการเคลื่อนย้ายช้างเงี้ยค่ะ ก็ต้องใช้ เอ่อคะแนน จำนวนหนึ่งนะคะ พอสมควรเนาะ แล้วเราก็ไม่มีรายได้นะคะ เนี่ย แม่พังแป้งแต่ก่อนก็อยู่ที่จะเป็นช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็ไปทำงานที่ชลบุรีเนาะ ตอนนี้ก็ตกงานอยู่ก็อยากกลับบ้านนะคะ ตกงานมานานแล้วแหละนะคะ แต่ก็ ก็รอนะคะ เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น แต่ว่าก็ยังไม่ดีขึ้นในตอนนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะเริ่ม เริ่มยังไงนะคะ ก็เลย ว่าจะกลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ เนี่ยคุณปู่ก็ ตัดหญ้าตัดอะไรมาให้กินตลอดนะคะ แต่ว่าคือไม่มีรายได้เลยเนาะพี่ๆค่ะ อยู่นู่นก็ค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะคะ ทุกๆอย่างเลยแหละ ถ้ากลับมาบ้านเราอย่างน้อยเราก็ได้อยู่บ้านเรานะคะ อย่างน้อยก็บ้านเราเนาะ เนี่ยค่ะ อ่า บ้านแม่พังแป้งที่อาศัยอยู่ก็แบบนี้เลยนะคะ อยู่แบบ นอน นอนกลางกลางกลางดินกลางอะไรแบบนี้ไปเลยนะคะ ไม่มีบ้านไม่มีหลังคานะคะ ที่อยู่ที่ชลบุรีเนาะ กลับมาบ้านก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะคะ ว่าจะยังไงนะคะ ก็ตอนนี้คืออยากกลับบ้านมากๆเลยค่ะ เพราะว่า ค่าใช้จ่ายอยู่ทางนู้นค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ เอ้ย ไม่มีรายได้อะไรเลยนะคะ มีแต่ค่าใช้จ่ายเนาะ นะคะ ก็ท่านใดเมตตานะคะ อยาก อ่า สนับสนุนค่ารถให้แม่พังแป้งนะคะ ก็ตามแต่พี่ๆจะเมตตาให้แม่พังเลยนะคะ แม่พังแป้งเป็นช้างของใครแม่นี้ แม่พังแป้งนะคะ เป็นช้างของคุณปู่ทวดนะคะ ปู่ทวดเหินนะคะ ที่เป็น อ่า หมอเฒ่าประจำศูนย์คชศึกษานะคะ แต่ว่า อ่า คุณปู่นะคะ เนื่องด้วยอายุก็มากเนาะ เลี้ยงไม่ไหวนะคะ ก็เลยให้ อ่า คุณปู่อีกท่านหนึ่งนะคะ หรือว่าคุณน้าเนาะ ไปเลี้ยงนะคะ ช่วยกันเลี้ยง นี่ก็วิกฤตแบบนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านก็ไม่อยากจะเจอนะคะ รวมทั้งเราด้วยเนาะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็มันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ต้องยอมรับแล้วเราก็ต้องสู้กับมันนะคะ ถ้าคือมันถอยไม่ได้นะคะ ถ้าถอยเขาก็ไม่อิ่ม เขาก็ไม่มีอะไรจะกินนะคะ เราก็ต้องสู้เพื่อเขานะคะ ก็แม่พังแป้งเนี่ยวัย สามสิบห้า ปีนะคะ เขาเคยเสียลูกไปแล้วหนึ่ง เขาเคยเสียลูกไปแล้วนะคะ หนึ่งเชือกเนาะ ด้วยไวรัสเฮอร์ปี้นะคะ ลูกเขานะคะ ก็แม่พังแป้งเนี่ยจะกลับเร็วๆนี้แล้วค่ะ แม่พังแป้งยังไม่มีช่อง YouTube นะคะ แม่พังแป้งไม่มีช่อง YouTube เพราะว่า อ่า ยังไม่ได้ ยังไม่ทำ แล้วก็คุณปู่ก็ อ่า ไม่ทอด ไม่คือ ยังเข้าไม่ถึงเทคโนโลยี อ่ะ เอาง่ายๆนะคะ พี่ๆค่ะ ยังเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีเนาะ วันนี้ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ ก็ อ่าได้เป็นสะพานบุญนะคะ ช่วยเหลือ อ่าหาค่ารถจากพี่ๆคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะคะ ส่งแม่พังแป้งกลับมาบ้านเนาะมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ที่บ้านเรานะคะ ขอแค่ค่ารถกลับบ้านเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆขา แม่พังแป้งวัยสามสิบห้าปีนะคะ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเขาก็กินเยอะแบบนี้ค่ะดูค่ะ ก็คือกิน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 ตลอดนะคะ แล้ว เราไม่มีรายได้เราก็สู้ไม่ไหวนะคะ พี่ๆค่ะเราก็สู้ไม่ไหว เราก็เอ่อ คุยกันนะคะ คุณปู่ ก็คุยกันเรียบร้อยแล้วว่าจะพาแม่พังแป้งกลับมาบ้านนะคะ มาเริ่มต้นกันใหม่ที่บ้านเนาะ นะคะ อ่าแม่พังแป้งกลับมาเนี่ยจะมาอยู่บ้านน้องพลอยไหมหรืออะไรอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่ๆทราบอีกครั้งหนึ่งเนาะ นะคะ ก็ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะคะ น่าจะได้กลับ อาทิตย์หน้านี้ละค่ะ ไม่เกินวันพุธนะคะ ไม่เกินวันพุธฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดต่อแม่นิกได้เลยนะคะ